นิดนึง ครับสวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับป๊าป๊านะครับพอดีว่า เดี๋ยวจะ มาลองซ่อมวอลเปเปอร์ดูครับว่าเนี่ยอันนี้คือรอยที่มันขาดอยู่นะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะซ่อมวอลเปเปอร์นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำนะครับคร่าวๆอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือ1นะครับก็คือลูกกลิ้งแบบนี้นะครับ หรือไม่ถ้าใครไม่มีก็เอาท้ายขวดแก้วก็ได้ครับบดบีบีก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คัตเตอร์นะครับ แล้วก็ไม้บรรทัด1อันนะครับ แล้วก็กรรไกรนะครับกรรไกรนี่ก็เอาไว้ตัด วอลเปเปอร์มาเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวป๊าจะทำการ ซ่อมบริเวณตรงนี้นะครับผมขั้นแรกเดี๋ยวเราจะกรีดนะครับตรงนี้ให้เป็นร่องสี่เหลี่ยมก่อนนะครับเดี๋ยว ขอไม่มีคนช่วยจับนะครับเดี๋ยวยังไงจะขอกรีดตรงนี้ก่อนครับตอนนี้ป๊าได้กรีดตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะครับขั้นต่อมานะครับเราก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ย ไปแปะนะครับเพื่อทำการซ่อมนะครับผม ให้วอลเปเปอร์ตรงนี้ที่มันขาดอยู่ให้มันเป็นสีเดียวกับผนังนะครับแล้วก็พยายามหาลายให้ได้ตำแหน่งก่อนนะครับแล้วก็ขั้นต่อมาเราต้องเอาเนี่ยครับใช้ กาลาเทคนะครับทาบริเวณตรงนี้นะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าป๊าป๊ามีมือเดียวนะครับตอนนี้ไม่ได้มีคนช่วยจับ นะครับ ทาไปเลยครับให้ทั่วจริงๆซ่อมไม่ยากนะครับ นี่ครับทาไปเลยนะครับ ทาทั่วเลยนะครับ ทั่ว นะครับ นี่ครับทาให้ทั่ว แล้วก็เอาเนี่ยแปะไปเลยครับทาบให้ได้ลายเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ใช้ลูกกลิ้งนะครับกลิ้งให้เกิดรอยนะครับ กลิ้ง นะครับกลิ้งนะครับ กลิ้งแล้วเราก็กด เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นรอยขึ้นมานะครับที่เราตัดไว้นะครับ ครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับเราพยายาม ลูบให้มันเกิดรอยขึ้นมานะครับ เพราะว่าที่เราจะตัดข้างในอีกทีนะครับผม นะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะทำการตัด กรีดตรงนี้นะครับเอาละครับตอนนี้นะครับป๊าก็ทำการ กรีดนะครับให้ได้ตามรอยเดิมนะครับแล้วเราก็ดึงแผ่นนี้ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะจากนั้นให้เราเอา กาลาเทคนะครับถ่ายอีกรอบหนึ่ง นะครับถ่ายทั่วเลยนะครับเพราะว่าให้กาวมันอยู่ตามร่องด้วยนะครับ ครับนี่นะครับ โอเค แล้วก็ใช้นี้ฟองน้ำนะครับเตรียมไว้ก่อนเลยชุบน้ำนิดนึงนะครับปลายด้านนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือมีน้ำอยู่แล้วนะครับจากนั้นเราก็เอา ที่รีดนะครับรีดนะครับ ครับรีดไปทางเดียวนะครับรีดเสร็จแล้วก็เช็ดกาวออกนะครับเนี่ยมันจะมีกาวติดอยู่ที่ด้ามแล้วก็เช็ดออกนะครับแล้วก็กด
ถามว่าขูดหรือยัง
ครับ
ถ้าขูดแล้วจะได้ไม่ต้องไปขูด
ครับ แล้วก็เลื่อนให้ตรงได้นะครับ กดนิดนึงนะครับ ครับตอนนี้พอเวลาเราเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาฟองน้ำที่ด้านที่มีน้ำนะครับลูบเบาๆนะครับเอากาวออกนะครับ แค่นี้เองนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ แค่นี้ นะครับจริงๆถ้ามันจะสะอาดไม่สะอาดมันขึ้นอยู่กับตัว ด้ามมันเนี่ยครับเวลาเรารีดเสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาดนิดนึงนะครับ มันก็จะสะอาดนะครับผม ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้คือจุดที่เราซ่อมนะครับแต่นี่คือครั้งแรกที่ป๊าป๊าทำก็อาจจะดู ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาวอลเปเปอร์โดนน้ำอะครับมันก็จะเข้มๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเวลามันแห้งมันก็จะกลมกันไปหมดเลยนะครับเราเดินมาแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับซ่อมง่ายๆซ่อมไม่ยากครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับผมอันนี้ไกลๆนะครับประมาณนี้นะครับ